สวัสดีครับ สวัสดีวันสิ้นเดือนนะครับผมวันที่สามสิบวันจันทร์นะครับผมอาจารย์ก็ยังสะอึกอยู่ <laughs> สะอึกเพื่อสามตัวแตกใช่ไหมอ่ะจัดไปเหนื่อยจนเจ็บหน้าอกไปหมดแล้วนะครับผม เอาเป็นว่า หวยลาวพัฒนานะครับคลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนางวดนี้นะครับเด่นสิบหน่วยนะครับเด่นหนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่นะ หนึ่งสี่มากับ เอ่อสองสาม หนึ่งสี่มากับสอง สามนะครับเก้าศูนย์ หนึ่งสี่มากับสองสามเก้าศูนย์นะครับผม จัดไปนะครับก็จับคู่ นะ อาจารย์ไปไปพิมพ์ตรงไหนไปพิมพ์ตรงนู้นอ่ะ จับคู่นะครับก็เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสองครับหนึ่งสาม หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่มาก็สี่สอง สี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับผม ถ้าเรียงตามหลักเลยนะ ตามหลักที่ข้างบนนะครับมันจะได้ออกมา คู่ล่างนะครับ คู่ล่างจะเป็น เอ้ย เก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งนะศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับ คู่ล่างอันนี้มันจะเป็นคู่ล่าง คู่บนนะครับผม บนเนาะ คู่บนนะครับผม บนจะเป็น หนึ่งสามครับ สองสาม แล้วก็สามสาม อืม แล้วก็เป็นหนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่นะครับและที่มันชนกันตรงนี้ก็คือหนึ่งสี่สองสี่ แล้วก็สามสี่นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะเน้นตรงที่ เน้นตรงนี้นะครับ หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งบนล่างคือวิ่งหนึ่งนะครับผม เด่นบนล่างคือเด่นหนึ่งเพราะร้อยคือหนึ่งงวดนี้อาจารย์จับได้ร้อยคือหนึ่งนะครับผม รองไว้คือศูนย์ นะ รองศูนย์เด่นร้อยนะครับ เด่นร้อยหนึ่งรองศูนย์เพราะฉะนั้นนักวิ่งวิ่งได้นะครับหนึ่ง จะมาประมาณนะครับ คู่บนนะครับ คู่บนหนึ่งสี่สองสี่ บนนี้ บนนี้อาจารย์ว่าหน่วยมันน่าจะน่าจะเป็นสี่นะครับผม เด่นสุดเหรอครับ เม็ดเดียวนะ เม็ดเดียวสะอึกเข้าไป <laughs> เม็ดเดียวนะ เด่น หนึ่ง หนึ่งมันมาได้หน่วยล่าง เม็ดเดียวนะครับ หนึ่งสี่ครับสี่หนึ่ง นะครับคู่ล่างจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่นะครับผม ร้อยนี่หนึ่ง ก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับตัวรองมันก็คือสองสี่สองสี่สามสี่นะครับผมเพราะใครจะใส่ก็คือเก้าหนึ่งสองสี่นะครับศูนย์หนึ่งสองสี่สี่หนึ่งสองสี่ เก้าหนึ่งสามสี่นะครับผมสี่หนึ่ง สามสี่ประมาณนี้นะครับก็ใส่ไปนะเอาคู่ล่างไปเสียบกับคู่บนนะครับคู่ล่างคือตรงนี้ นะครับ แล้วก็คู่บนคือตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับผมเด่นที่สุดนะครับเด่นวิ่งบนล่างนี่เด่นหนึ่งนะครับ เด่นบนล่างนี่ หนึ่งไปเลยร้อยนี่ยังติดศูนย์ได้อยู่นะเออ ร้อยติดศูนย์ได้เพราะฉะนั้นระวังศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สองสี่ศูนย์สามสี่นะครับผมถ้าเป็นชุดนะจะมีหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเอ่อ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสองสี่นะครับผมหนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่งสี่นะครับผมศูนย์สองสี่แล้วก็ศูนย์สามสี่ นะครับสามตัว ตัวตรงก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าหลักไม่ผิดนะครับผม อาจารย์เน้นหนึ่งหนึ่งสี่สี่ตัวก็ แนวนี้นะครับร้อยน่าจะเป็นหนึ่งนะครับแต่รองมันคือศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสามสี่เม็ดเดียวอาจารย์ฟันคือหนึ่งสี่นะครับผม สวยไหม เอาเป็นว่าหวยลาวพัฒนาวันนี้ขอให้โชคดีนะครับผมเราเจอกัน กับหวยใหญ่ไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ